ฮัลโหลครับ
ว่าอยากได้อะไรบอกมา
อยากได้ตังค์ครับ
มาเล่นเกมกับพวกเราไหมล่ะ
เกมอะไรครับ
A E I O U ไงล่ะ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ที่ห้องเปลี่ยนชุด เดี๋ยวผมไปรับ
เฮ้
การเล่นครับ ผู้เล่น 4 5 6
เอ้า ครับ
อย่าเพิ่งลง
นี่ตัวอะไรตัวอะไร
ผู้เล่น4 5 6จนเดินมา ถ้าไฟเขียวหมายถึงเดิน ถ้าไฟแดงหมายถึงหยุด A E I O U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  เมื่อ4 5 6ผ่าน อันนี้คือด่านกระจก ถ้าผู้เล่นเหยียบผิดพลาด มันจะตกลงไป ถ้าผู้เล่นไปถึงตรงนู้นได้ แสดงว่าคุณจะผ่าน เกม นี้คือเกมกระจก ผู้เล่นทั้งหลายยงกระโดดมา เหลือเวลาอีก3 2 1ผู้เล่นผ่านแล้วครับ ผู้เล่นกำลังจับ ด่านนี้มีด่านชื่อว่าชักเยอร์ถ้าผู้เล่นคนนี้ดึงไปได้ แล้วผู้เล่นคนนี้ก็จะชนะผู้เล่นทั้งหลายจงฟัง ผู้เล่นผ่านเรียบร้อย
ด่านนี้มีด่านชื่อว่าเมาส์ทุกคนฟังเสียงเพลงถ้าเพลงหยุดต้องรีบเข้าห้องเริ่ม
อีอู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 ผู้เล่นผ่าน
หยิบมีดมาหยิบมีดมา